สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนค่ะมื้อนี้ยายใจดีสิพามาล้างมันฝรั่งเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ ไปซื้อมาเมื่อวานนี่ค่ะสดดีดีค่ะออกใหม่ ผลผลิตต้นฤดูกาลเลยค่ะนี่ สีงามมากค่ะนี่ล้างดินออก แล้วก็สิตากแห้งแล้วก็สิเอาไปเก็บนะคะเนาะเพื่อนๆเบิ่งแหน่ ดินยังติดมาอยู่ค่ะสดไหมไหม อันนี้เขาเจ้า ถ้าแม่นบ้านเฮาก็สิว่ากินแทนข้าวแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆมันฝรั่งนี่ฝรั่งเขาเจ้าจะ กินคือจั่งเป็นข้าวของบ้านเฮานี่ค่ะเพื่อนๆเนี่ย ยายใจดีล้างขี้ดินออก แล้วก็สิผึ่งให้มันแห้งแล้วยายก็สิเอา ไปเก็บไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แซ่บๆเด้อค่ะถ้าใหม่ๆแบบนี้ มันออกมาใหม่ <coughs> สดๆจั่งซี้ กินแซ่บดีค่ะเพื่อนๆเฮ็ด กับหยังก็แซ่บค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราบ่อยากเฮ็ดกับข้าวที่ยากยากเนาะค่ะเนาะมันฝรั่งนี่เนาะค่ะก็เอาไปนึ่งเนาะค่ะเนาะ นึ่งแล้วก็เอามาใส่อ่า กินกับอ่าไข่ดาวแล้วก็ น้ำมันเอ่อ ประเทศเยอรมันเขาเจ้าเอิ้น Leinöl เนาะค่ะเนาะ ล้างออกดีๆก่อนค่ะ โอ้ยายใจดีไปพ้ออยู่ตลาดมื้อเช้านี้โอ้มื้อวานนี้ว่าสิบ่ซื้อมาหลายเดะค่ะเพื่อนๆเห็นมันงามก็ซื้อมาหลายคือเก่า ซึ่งมันก็บ่แพงค่ะเพื่อนๆบ่แพง เราเอามาเฮ็ดเอ่อ ได้หลายอย่างเนาะค่ะเฮ็ดเฟรนช์ฟรายก็ได้ เอามาเฮ็ดกินกับเป็นซุปก็ได้เอามาเฮ็ด กินกับส ปลาเนาะค่ะเนาะกับปลา ที่แน่ๆกินกับปลาค่ะเพื่อนๆ แซ่บค่ะ เฮ็ดเป็นมันบดก็ได้มันผัดก็ได้ หรือว่ามันนึ่งใส่เกลือก็ได้ค่ะเพื่อนๆเฮ็ดได้หลายอันหลายแนวค่ะเพื่อนๆเนาะ เสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเนาะ นี่เปลือกบางงามงามค่ะเพื่อนๆเปลือกบางดีคักเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เนื้อสดสดค่ะ อันนี้ก็เป็นแครอทเนาะค่ะที่ยายซื้อมาเมื่อวานเนาะค่ะเนาะอันนี้กินสดๆค่ะ แบบนี้เอามากินสดๆได้เลยค่ะบ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังกินแทนผักแทนหยังแทนขนมขบเคี้ยวก็ได้ค่ะเพื่อนๆถ้าสมมุติว่าผู้ใดอยากลดน้ำหนักนะคะเนาะสมมุติว่าเวลาอยากกินขนมขบเคี้ยวนะคะก็เอาแครอทไปกินแทนเนาะค่ะเนาะก็ได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งค่ะ มื้อนี้ มีเวลาว่างนะคะก็เลยจัดเตรียมอาหารการกินเนาะค่ะเนาะล้างไว้แล้วก็ เอา จัดไว้ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะเนาะเพื่อนๆนี่ล่ะค่ะงานก็บ่มีหยังหลาย มีแค่นี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ ก็มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดไปค่ะเพื่อนๆก็ แก้เหงาไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะเพื่อนๆค่ะอันนี้ก็เป็นไข่ที่ซื้อมาจากตลาดเมื่อวานนี้คือกันเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นไข่ที่เกษตรกรเนาะค่ะเขาเจ้า เลี้ยงเองเนาะค่ะเนาะเขาเจ้ามีฟาร์มนะคะ อ่าซึ่งอ่าก็อยู่นี่ล่ะค่ะเขาเจ้าก็อาศัยอยู่ใกล้ๆเมืองนี่ล่ะค่ะเขาเจ้ามีฟาร์มใหญ่เนาะค่ะเนาะมีฟาร์ม เอ่อเลี้ยงงัวขายไส้กรอกขาย สอ่าขายแฮมขายเบคอนอิหยังนี่ค่ะเขาเจ้ามีฟาร์มใหญ่เนาะค่ะเนาะนี่ทุกวันเสาร์เขาเจ้าสิมาขายเนาะค่ะเนาะ ไข่มีแต่หน่วยงามๆค่ะเพื่อนๆมันสดค่ะเพื่อนๆสดสด ยายมักไปซื้อตรงนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ ทุกวันเสาร์เนาะค่ะเนาะ ส่วนมากก็สิมักซื้อจาก ที่เขาเจ้ามาขายวันวันเสาร์ตามตลาดนัดค่ะเพื่อนๆยายใจดีมักซื้อมาไว้นะคะเนาะเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์ไปนะคะเบิดแล้วก็ไปซื้อใหม่อันนี้ก็สิเซ็ตเซ็ตออกเข้าตู้เย็นเนาะค่ะเพื่อนๆแต่ว่าเขาเจ้าก็เฮ็ดสะอาดมาแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ นี่ ก็เตรียมไว้เนาะค่ะเนาะ วันหยุดค่ะเพื่อนๆสบายเฮ็ดไปเรื่อยๆสำบายใจค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆเบิกบานสีมันงามงามค่ะเพื่อนๆสีนวลงามค่ะ นี่สดสดค่ะเพื่อนๆเอามาทอดมาต้มมาย่างก็แซ่บค่ะแต่ว่าไข่ไก่บ้านเขาเจ้ามันเป็นสีขาวค่ะเพื่อนๆคือไข่เป็ดบ้านเฮานี่ล่ะ นี่ล่ะมาใหม่ๆยายก็เถียงกันกับแฟนเลาว่าเธอ เพิ่งมาอยู่เธอคือสิฮู้ดีกว่าฉันแท้ว่าซั่นยายก็บ่เคยเห็นไข่ไก่สีนี้เนาะยายก็แต่นึกว่าเป็นไข่เป็ดค่ะเพื่อนๆมันฝรั่งยายล้างแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆยายก็สิเอามาตากผึ่งแดดผึ่งลมไว้ค่ะเพื่อนๆให้มันแห้งแล้วยายก็สิเก็บเข้าตู้ค่ะเพื่อนๆตากผึ่งไว้ขอบหน้าต่างนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆเนาะ ไว้ถ้าให้มันแห้งซะก่อนเดียวยายจั่งสิเก็บค่ะเพื่อนๆแครอทก็สิเก็บคือกันค่ะเก็บเข้าตู้เย็นแล้วหาอุปกรณ์เนาะค่ะมาใส่ เฮาล้างสะอาดยะ แครอทนะคะ ก็สิเก็บในอ่า ชั้นพลาสติกนี่เนาะค่ะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าเฮาล้างสะอาดแล้วนะคะเนาะผึ่งลมแล้วก็แห้งแล้วนะคะ ผึ่งลมจนแห้งแล้ว ก็เอาใส่กล่องพลาสติกไว้ไว้ในตู้เย็นนะคะเนาะมันก็สิ อยู่ได้หลายมื้อค่ะเพื่อนๆเนาะ ส่วนมากก็สองสามมื้อ ก็เบิดแล้วค่ะเพื่อนๆแล้วก็ได้ไปซื้อมาใหม่แล้วค่ะเพราะว่ายายก็สิกินแทนขนมนะคะเนาะแครอทนี่ มันก็แซ่บอยู่เดะค่ะเพื่อนๆถ้าเรากิน ถ้าเราอ่า อยากคุมน้ำหนักเนาะค่ะเนาะแซ่บอยู่ ก็มีเบตาแคโรทีนหลายค่ะเพื่อนๆเนาะนี่มีวิตามินหลาย นะคะเพื่อนๆโอ้ย นี่แหละค่ะเพื่อนๆเนาะก็จะ ลักษณะนะคะเนาะ เอาละค่ะมื้อนี้ยายใจดีก็สิขอลาเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะเนาะก็เพื่อ อ่า บ่ให้ได้คิดถึงกันโดนนะคะเนาะก็สิเฮ็ดคลิปแหน่มาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ นะคะเนาะอยู่ดีมีแรงสุผู้ทุกคนค่ะเพื่อนๆสำบายดีค่ะ